ป้าป่า
ป้าป่า
มามา
มา
ป้าป่าแปลว่าอะไรคะ
ป้าป่าก็คือพ่อ
ถูกต้องมามาล่ะคะ
มาม่าก็คือแม่
ถูกต้องต่อมา เจียเจีย
เจียเจีย
เจียเจียแปลว่า พี่อะไร พี่สาว
พี่ค่ะ
เก่งมาก เก้อเก๋อ
เก้เก๋
เก้อเก๋อแปลว่า พี่อะไร
พี่
มีพี่สาวก็ต้องเป็นพี่อะไรอีกต่อ พี่อะไร พี่ชาย
พี่ชาย
เมยเมย
แม่ใหม่
เมยเมยแปลว่าน้องอะไร ผู้หญิงอะเขาเรียกน้องอะไร น้องสาว
น้องสาว
หน่ายนาย
หน่าย
นายนายแปลว่า คุณอะไร
คุณ
คุณย่า
คุณย่า
ต่อมา ป้าป่า
ป้าป่า
ตีตี
ตีตี
ป้าป่าแปลว่า
พ่อ
ตีตีแปลว่าอะไรเนี่ย เป็นเราเนี่ยเป็นน้องอาคินแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร น้องอาคินอะแปลว่าอะไร
วันนี้น้องหนูก็ชื่อว่าอาคิน
อ๋อ
แล้วก็
ทำดีๆแม่เอา
แล้วก็
ตีตีแปลว่าน้องอะไรน้องชาย
น้องชายแล้วน้องหนูก็มาส่งด้วย
ต่อมา โอเคหน้าหน่ายนาย
ไหนได้
เย่เย่
เย่เย่
เย่เย่แปลว่าคุณปู่
ปู
หน่ายนายคุณย่า
แต่ได้คุณย่า
เมยเมยน้องสาว
แม่แม่น้องสาว
หน่ายนาย
หน่อยน่
คุณย่า
คุณย่า
ป้าป่า
ป้าป่า
คุณพ่อ
คุณพ่อ
เจเจพี่สาว
เจเจพี่สาว
อันนี้ดูอันนี้ด้วยสิหน่ายนะไอเจเจ
เจเจ
เจเจแปลว่าพี่อะไร
พี่
พี่ชาว
พี่ชา
ป้าป่าล่ะคะ
ย
ป้าป่าแปลว่าอะไรอะตอม
พ่อ
อ่ะอันนี้ในรูปเป็นรูปใครเอ่ยอะตอมดูออกไหม คุณอะไร
คุณแม่
คำไหน คำนี้กับคำนี้
แม่มา
มามาคือคำไหน
แม่มา
ไหนวงซิวงซิ ไหนคำไหน วงก็ไว้วงก็ไว้ ไม่ใช่ วงตรงนี้สิพี่ตอมกากบาทอย่างนี้ โอเคไหมคะ ต่อมา อันนี้รูปอะไร
เออ
ผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายต้องเป็นอะไร เขามีเจเจกับเกอเกอต้องเป็นเกอ เกอ
เกิด
อ่ะกากบาทไว้ กากบาทนี้มากากบาทนี้กากบาทไว้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ถูกต้อง ต่อมา อันนี้เป็นรูปอะไร ผู้หญิงใช่ไหมเด็กผู้หญิงต้องเป็นอะไร ต้องเป็นเมย
แม่
เมย ขึ้นมากาดีๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ ไม่เดี๋ยวเราจะพาเล่นโกโกวาก็ได้ปะ
ขอเล่นกับกวาด้วย
ได้แต่ต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะอันนี้กากบาทนี้ ต่อมาอันนี้รูปอะไร รูปเด็กผู้หญิงหรืออะไร หรือเด็กผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายต้องเป็นอะไรป้าป่าหรือว่าตีตี
ตีตี
ตีตีต้องกา กาตีตีต่อมาเขาเป็นอะไรคุณอะไรดี คุณย่าหรือคุณปู่
คุณปู่
คุณปู่ต้องเป็นอะไรอันนี้เย่เย่กับไหนหน้าต้องเป็นอะไร
เย่
เย่เย่ใช่ไหมอันนี้เย่เย่อันนี้ ต่อมาอันนี้เป็นคุณย่าหรือคุณปู่คะ
คุณย่า
คุณย่าต้องเป็นอะไรนาย
ไหนนะ
ถูกต้องอ่ะก้าอุ้ยพี่ตอมรู้ด้วยคำไหน ต่อมาอันนี้ต้องเป็นอะไรดีคะ เป็นพี่อะไร เป็นป้าป่าหรือเป็นเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ ต่อมาอันนี้ต้องเป็นอะไรป้าป่าหรือเจ๊เจ๊ ต้องคนนี้คนนี้
ป้าป่า
ป้าป่าคำไหนคำไหนป้าป่า อ่ะก้าถูกต้อง โอเคเก่งมากเย้เขียนแล้วเขียนชื่ออะตอมด้วยเขียนชื่ออะตอมไหม โอเคเก่งมากอันนี้ของอะตอมไป